ที่รักกลับมาแล้วค่ะ
ที่รักมันเป็นใครอ่ะ
เออคือ
พี่สะใภ้มาหาทำไมไม่บอกหนูสักคำ
อ๋อเออใช่นี่น้องสาวพี่เองชื่อวิวจ้ะ
ถ้ารู้ตั้งแต่แรกว่าแฟนพี่จะมาหาที่ห้องอ่ะหนูจะได้ไม่ต้องกลับมาอีก เอ้ายืนกันอยู่ทำไมอ่ะมานั่งสิ พี่สะใภ้สวยจังเลยนะคะ
ขอบใจจ้า
พี่เงินที่ยืมหนูไป100,000อ่ะบอกว่าจะคืนวันนี้นี่
ฮะตอนไหนเนี่ยมีด้วยเหรอ
พี่ลองคิดดูดีๆสิ หรือว่าจะให้ฉันฟ้องแฟนพี่
ในบัตรเนี่ยมีเงินอยู่100,000รหัสบัตรเธอก็รู้
ขอบคุณนะคะแต่ว่ายังมีอีกเรื่องหนึ่งคือใกล้จะถึงวันเกิดหนูแล้วอะค่ะหนูเลือกของไว้ในตะกร้าแต่ว่ายังไม่ได้กดซื้อ จ่ายให้หนูหน่อยสิ
ฮะ500,000
ทำไมหรอ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ซื้ออะไรเยอะแยะอ่ะแพงขนาดนี้ทำไมไม่ให้แฟนเธอซื้อให้ล่ะ
แฟนหนูเหรอคะกำลังพาหมาไปเดินเล่นอยู่อะค่ะ ใช่แล้วค่ะพี่สะใภ้คนสวยห้องเนี้ยฉันเป็นคนซื้อ แล้วรถที่เธอนั่งมาวันนี้ฉันก็เป็นคนให้เขายืม
หรือว่า ไอ้เลว
พิมพ์ พิมพ์รอพี่ก่อน